เขั้งเาตั้งผู้บุกเบิกการเองคหนก็ชาติเอแล้วไงดิไอ้แล้ไงดิเล่นก็ต่อยให้เธอหาเจ้าไม่ใครพรรคการเมืองไ้ยนอยู่นเรื่องครับแดงครับปอนำโชคราชสีหเมื่อมปทุ่มไปเลยนะปอนาโชคราชสีเมื่อมาทุมไปเลยนะ